สวัสดีค่ะยาย ทำอะไรอยู่คะ
ดี อันเอาใส่ผักออกเสทาลวก เนี่ย เสเอาทาลวกจ้า
ผักอะไรคะ
ผักแค่ป่าว่ะ
โอเคป่า อุ๊ยงามจังเลย
ผักแค่ ป่า
ทั้งงามทั้งสดทั้งสวย
มันหลายมันเยอะมันปลูกไว้ อยู่หลังบ้านเขา
ทุกคนคะยายกำลัง
จ้า
แกะเอาดอก เอาเกสรเขาออกเนาะ
จ้า
ดอกแคป่านะคะสวยมากค่ะตอนนี้กำลังออกดอกเยอะเลยซึ่งสามารถเอามากินดิบก็ได้ค่ะกินกับป่นนะคะ แต่ยายจะเอาไปลวกนะคะ ค่ะนี่ค่ะเอาออกอย่างนี้เขาบอกว่ามันขมใช่ไหมยาย ไอ เกสรเขาจะขมนิดนึงจริงๆแล้วก็กินได้แต่ว่า
กินดิบก็ได้
ปู่ย่าตายายเคยพาเอาออกนะคะก็เอาออกนะคะทุกคน
กินดิบก็ได้
แต่มันเป็นผักธรรมชาติเนาะ ปลอดสารพิษ ค่ะ ในชนบทก็อาจจะใครมีต้นหรือว่าอะไรก็
เอาออมกินก็ได้
เอาไปอ่อมก็ได้เนาะ
ออมก็ได้
อ่อมใส่อะไรคะ
ยองน้ำยานางขึ้นก็ออม
อ่อมใส่อะไรบ้างอ่อมแต่มันนี่เหรอ
ใส่ ปลาร้าใส่พริกใส่เกลือเนี่ย
โอ้ยโอเคเดี๋ยว
ออมตามันสิ ขมอำลำคือกันกับหวาย
โอ้ค่ะเดี๋ยววันนี้เราอ่อมดีไหมเราอ่อมเอาเนาะ
จ้า เอาออม
โอเคเดี๋ยววันนี้อ่อมนะคะทุกคนเดี๋ยว ทำเสร็จแล้วนะยายทำเสร็จแล้วเราจะอ่อมนะคะใส่น้ำยะนางเนาะ
จ้า
ค่ะทุกคนคะ พามาดูค่ะ
ออมได้
ต้นยานางเดี๋ยวเราจะเก็บใบยะนางเลยเนาะ เก็บใบยะนางตรงนี้แหละเนี่ยที่ปลูกเอาไว้เนี่ย เก็บไปแล้วก็ไปคั้นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะทุกคนคะ ก่อนที่จะเอาไปอ่อมนะคะยายก็จะลวกก่อนนะคะ1น้ำนะคะ ค่ะก็ลวกอยู่ประมาณเนาะ10 นาทีได้ค่ะ ค่ะอันนี้คือย่านางนะคะยายก็คั้นนะคะเก็บมาแล้วก็คั้นเดี๋ยวเราทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะก็กำลังลวกอยู่นะคะประมาณ10 นาทีนะคะ ค่ะหลังจากที่ลวกเสร็จแล้วนะคะก็เอาน้ำใส่นะคะล้าง1น้ำนะคะทุกคน ค่ะล้างน้ำขมๆออกนะคะ เดี๋ยวก็เอามาซุปค่ะ ทานี้น้ำย่านางนะคะยายก็จะใส่พริกนะคะ ใส่สไตล์ของยายค่ะนะคะเด็ดๆนะคะทุกคนพริกสดค่ะ แล้วแต่ความชอบนั้นนะคะ ยายใส่ประมาณ3ลูกเนาะ ค่ะแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะโอเคค่ะยาย ค่ะตอนนี้ยายก็ใส่ปลาร้านะคะทุกคน ปลาร้าที่เป็นปลาร้าดิบนี่แหละใส่ลงไป หอมๆค่ะยายก็ล้างนะคะหนึ่งน้ำนะคะ แล้วก็บีบน้ำออกนะคะทุกคน ค่ะเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะในหม้อยานางนะคะ แล้วก็คนๆค่ะ อ่อมดอกแคนะคะทุกคน อ่อมดอกแคป่า มันจะได้คุณค่าทางสารอาหารเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็ใส่ น้ำยะนางลงไปนะคะทุกคน จะออกขมล่ำๆ แล้วก็ ต้มไปอีกนะคะ5 นาทีค่ะ ยายก็จะใส่ผงชูรสนิดหน่อยนะคะทุกคนเติมความนัวนะคะนี่ค่ะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้ยายนะคะก็ใส่ใบแมงลักนะคะแล้วก็ผักชะอมนะคะอีตู่ผักขา ค่ะ ก็เป็นอันว่า ชิมรสชาตินะคะ มันจะขมอำลำนะคะ นี่ เมนู เนี่ยชิมดูค่ะคุณผู้ชม ขมอำลำอร่อย คล้ายๆแกงหวายค่ะทุกคน เนี่ยใช้แทนแกงหวายได้เลยอร่อยขอบคุณนะคะยายเดี๋ยวตักขึ้นเสิร์ฟค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะนี่แหละค่ะหน้าตานะคะทุกคน น่าอร่อยไหมก็ทานกับข้าวเหนียวนะคะทุกคนใช่ไหมยาย กินกับข้าวเหนียวเนาะ อร่อยอร่อยนี่ค่ะข้าวเหนียว โอ้ยายชิมให้ดูหน่อย ชิมให้ดูหน่อยค่ะยาย
มากินด้วยกัน อ่อม <laughs>
อ่อมดอกแคป่า
อ่อมดอกแค โอ้มันเสียห่อนเด้
เป็นยานะคะทุกคนเป็นยา โอเค นี่
มันเสียห่อนเด้
ค่ะฮอนแล้วลวกปาก โอเคค่ะขอบคุณนะคะยาย
มากินน้ำกันขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะโอเคค่ะทุกคนแซ่บๆนะคะ
น่ากิน
อ่อมดอกแคป่าค่ะทุกคนค่ะ นี่ที่เก็บมาเยอะๆเยอะๆเนี่ยเอาให้โชว์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคน
แค่แล้วค่ะ
นี่ดอกแคป่า โอ้ย แซ่บๆ <laughs> วันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดโป้งให้ยายด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ยายเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะขอบคุณค่ะ อาหารอีสานพื้นบ้านอ่อมดอกแคป่าโดยยายเมงค่ะสวัสดีค่ะบาย
Mi yo que.